เยียะเมนูห่อนึ่งในรอบหลายปี๋ โอ้โห กี่ปี๋นะครับ ตี้ผมบ่ได้ห่อนึ่งมาเนาะ เหตุผลสั้นๆ เลยครับ เกยเยียะคลิปห่อนึ่งลงไป มีแม่อุ๊ยคนนึ่งคอมเมนต์มา เอ๊ะ ฝีมือก๋านห่อบ่งามง่า จากนั้นผมก็มาเยียะคลิปห่อนึ่งแหมเลย มาครับ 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 น้ำสมุนไพร สร้างแรงบันดาลใจ๋เหียสักโบก วันนี้เยียะเมนูห่อนึ่งหนัง เจื้อว่าหลายคนบ่เกยกิ๋นกั๋นนะครับ หนังควายแห้งเอาหยังมากิ๋นแลง เผา ขูดตุ๊บซอยกบ มาหื้อเรียบร้อย บ่ถ้าเสียเวลา ไปขูดไปตุ๊บไปซอยคนเดียว เป๋นแบบแห้งเก็บได้ 6 เดือน ก่อนเอามาเยียะเมนูก็แจ้น้ำละไว้ก่อนเนาะ วันนี้ห่อนึ่งแคครับ ก็มีผักเล็กๆ น้อยๆ หอมป้อมเปอ บ่าถั่ว บ่าเขือ บ่าแข้ง ดอกข่างามๆ ก็เอามาใส่ ห่อนึ่งแคนะครับ บ่ใจ้แก๋งแค ผักบ่ถ้าใส่หลายก็ได้เนาะ สักสี่ห้าอย่างก็เปาะ แต่ว่าผักละนี่ขาดบ่ได้เน่อ มันเพิ่มความหอมเนาะ แล้วผมก็มักตวย ใส่นักๆ หน่อย ผักต่างๆ เอาไปล้างแล้วเอามาเด็ดละไว้ พริกแดงผมเอาไว้แต่งหน้า หน่อไม้ซอย ภรรยามักก็ใส่นักๆ หน่อยครับ คนใดเคี้ยวบ่ดีเคี้ยวหยังก็บ่ปุ๊ด หนังนี่ผมแนะนำหื้อแจ้สัก 2 ชั่วโมงเน่อครับ หรือว่าเอาไปต้มหื้อมันเปื่อยรอไว้เลยก็ได้นะ แต่ว่าผมเคี้ยวดีเคี้ยวปุ๊ดอยู่ แจ้เกิ่งชั่วโมงปอละครับ จากนั้นก็เอาหนังมาซอยมากบเป๋นติ้นเป๋นตอนปอดีกำ อันนี้แจ้แค่เกิ่งชั่วโมงนะครับ ปุ๊ขึ้นมานักขนาดเนาะ ถ้าเฮาได้แจ้สัก 2 ชั่วโมงนะ ปุ๊ปอจะเต็มกะละมังปุ้นเน่อ ซื้อไปคุ้มแน่นอน เอาไปแก๋งแค ยำใส่พริกลาบ ยำหนังห่อ แก๋งใส่ผักขี้เหล็ก หรือเอามาเยียะห่อนึ่งอย่างอี้ก็เหมาะ เยียะห่อนึ่งพริกแก๋งก็บ่ถ้าต๋ำนะครับ พริกแก๋งอ่อมเอาหยังมากิ๋นแลงนี่นะครับ หนังควายแห้ง 100 กรัม 60 บาท พริกแก๋งอ่อมเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 100 บาท สั่งซื้อสองอย่างนี้ อาจจะส่งกึ๊ดรอบเดียวตี้ 40 บาท คุ้มกว่า สนใจ๋สั่งซื้อก็ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ พริกแก๋งอ่อม ชูรส ผงปรุงรส เกลือ น้ำบ่าดาย ผักต่างๆ ตี้เตรียมไว้ วุ้นเส้นใส่ลงไป ก๋นทุกอย่างหื้อเข้ากั๋นดี ห่อนึ่งมันต้องใส่ข้าวคั่วตวยเนาะ ถ้าอยากหื้อห่อนึ่งเหนียวๆ ก็ใส่นักๆ ผมมัก ผมใส่นักๆ เน่อ ก๋นทุกอย่างหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ กำนี้ก็เถิงเวลาอันสำคัญ มาครับ เริ่มห่อกั๋นเลย ก่อนจะไปห่อก็ขอสุมาใบต๋อง ขอหื้อก๋านห่อครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีเน่อ <laughs> มาครับ ครั้งแรกยากเสมอ หลังจากตี้บ่ได้ห่อมาเมิน ผ่อลอจะเป๋นจาใด งึกงักงัก งึกงักงัก ก๋านห่อ ผ่อลอออกมาก็บ่ขี้เหร่นะครับ แม่อุ๊ย อันนี้ก็มองเป๋นสัจธรรมได้อย่างนึ่งนะครับ บางคนก็ผ่อตี้ภายนอกเนาะ มองแค่ผิวเผิน บ่ลอผ่อตี้ภายใน บางคนผ่อตังนอกจัดงาม แต่ปากหวานก้นส้มก็มี บางคนขี้ปุ๋มไก่อาดต้า แต่จิตใจ๋สะอาดงดงาม อันละสัจธรรมก็มาเฮาเฮ้ย <laughs> เอาแล้วบ่ใส่ใบบ่าต๋าเสือฮองปื้นกา ถ้ามีก็ใส่นะครับ ผมบ่มีเลยบ่ได้ใส่ เอาห่อนึ่งใส่หม้อนึ่งลงนึ่ง 45 นาที ครบเวลาแล้วก็ มาครับ เปิดผ่อกั๋นเลย ลาลาลา กลิ่นผักละนี่เตะขึ้นฮูดังจาดจาด หอมขนาด ลองมาเปิดผ่อเปิดยำสักห่อลอ ตังนอกบ่งาม ตังในก็น่ากิ๋นอยู่นะครับ แม่อุ๊ย มา ห่อน้อยๆ อย่างอี้ วันนี้ขอสักสามห่อเน่อ ตรู หนังกรุบๆ กรอบๆ ถ้าได้ขบได้เคี้ยว ได้กิ๋นกับข้าวนึ่งนี่นะ คือ เป๋นไดครับ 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 ห่อนึ่งหนังสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง น่ากิ๋นก่อ มาครับ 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 มาจิมห่อนึ่งหนังสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงตวยกั๋นครับ คลิปวิธีทำเต๋มๆ ฮับชมได้ตี้เพจเอาหยังมากิ๋นแลง ตี้มีผู้ติดต๋าม 300,000 ป๋ายขึ้นไปนะครับเน่อ มาเอา จักเข้าลง เหียสักกรู น้ำสมุนไพร กรึ๊ด ซื่นใจ๋ ห่อนึ่งหนังควายนะครับเนาะ เหมาะครับ ใส่งุ้นเส้นตวย ใส่ผักแค ใส่สะปะสะเปด เนาะ เนี่ย สุดยอดครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับเนาะ นัวดีขนาดครับ ผ่ออย่างแก๋งแคหนังครับ แต่ว่ามันหอมกว่านะครับเนาะ หอมกลิ่นนึ่ง หอมกลิ่นใบตองนะครับเนาะ นี่ เหมาะครับ หนังควาย กรุบๆ เปื่อยๆ ก่ำลังดีดู ดึง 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 สุดยอด ผมชอบตรงใส่ข้าวคั่วนักๆ นะครับเนาะ ห่อนึ่งนะ เวลาเอาเข้าโอดอะ มันติดอยู่ดีครับเนี่ย มันเหนียวๆ เจี๊ยะ เหมาะ สุดยอด เสียดายว่าวันนี้บ่มีใบบัดต๋าเสือนะครับเนาะ ถ้าใส่ใบบัดต๋าเสือตวยนะ ของโปรดแล้ว ดอก ติดพริกมาเหียหน้อยนะครับ เผ็ดเหมาะ อันนี้มีผักละผักหยังตวยนะครับ เหมือนผักแคเด้อ เวลาคบตอนนี้หอม ผักละกับผักแคนะครับ ห่อนึ่งหนังนี่ <coughs> ผมเจื้อว่าหลายคนบ่เกยกิ๋นกำเตื้อนะครับเนาะ เหมาะเอา สุดยอด คบใส่ผักละผักแค บะแข้งบะเขือเนาะ นี่ครับ กิ๋นตอนอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับเนาะ เหมาะ โอ้ เผ็ด พริกแดงนี่นักไปหน่อยครับ เผ็ด สุดยอด ห่อนึ่งใส่ข้าวคั่วตวย ใส่วุ้นเส้นตวย มีความเหนียวเนาะ แล้วก็ความเหนียวความข้นครับ แล้วก็มาเจอหนังควาย มาเจอผักแคต่างๆ อะ หอม โดยเฉพาะผักละครับ สุดยอดเลย กิ๋นกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวนี่หมดนะครับ ผมขออนุญาตบ่เอาพริกด้วยครับนะ บ่ไหวละพริกนี่ เผ็ดเกิน เนาะ กุ้ยติดกำข้าวอย่างนี้นะ คือ ยอด นี่ครับ เหนียวนึกๆ อย่างนี้นะ สุดยอดครับ